นี่สูตรอย่างนี้พี่แบงค์
ข้านล้างถ้วยนะก็
อย่างก็
ข้านล้างถ้วย
ข้าลังถ้วยหมด
แล้วสูตรนี่ไปได้ไหนไหม
สูตรนี่เอาไหนไหม
สูตรนี่ไหนไหม
กินแล้ว
วาย
กินแล้วมกเอาถุงพลาสติกใส่นี่ขวางขยะจบ ข้านล้างถ้วย
โอ้ขี้ข้านล่างแล้วเหมือนขี้ข้านกินไง
อันนี้แกงออมอันนี้เนาะหลับว่า
ครบวัวครับ
นี่เนาะ
เอาเลยครับ
แล้วก็โจ้ซะนี่อย่าจบ
อันนี้บ่ใส่ถ้วยเลยครับ
ผมใส่แล้วครับ ง่ายดิ หัวไม่มือมีกระสีด้วย
มาเป็นอันไหม
เอาโอ้นี่เอาเลย
เอาเลยครับเอ้ย
เดี๋ยวนี่สูตรนี่มันตึงใจไปไขว่ก็
ใจไปไขว่ครับ
สูตรขี้ข้านล่างถ้วยนะ
พอไอ้น้องท่านย้ายมันปาดหัวแล้วแต่ว่า
เจอ
ขาหลังถ้วยวะ
ไม่แต่ผีแม่งเอาไปใจนะเออ อันนี้เปิ่นหวานยัง
มาอุ่นครับเนี่ย
โอ้บะอุ่นเนี่ย
ตอนแรกก็นึกว่าพอหลับขั้วมันเหรอ
โอ้แต่เราก็
ยังไม่ลง
ย้ำอย่างก็
ยังไม่ลงก่อน
ย้ำพักเหี้ย
น้ำก็
พักเหี้ย
น้ำให้ลม น้ำให้ลำน้ำให้ลำ อย่างกันมา
เอาอันนี้ก็ขี้ข้านล่างถ้วยมั้ง
ข้างครับปีนั้นแบ่งสอนมาครับ
เออนะแบ่งมาสอนกันไปเลยยังนั่น
นะมันยังไม่เงี้ย
แล้วเอาถุงขวางขยะเลย
โอ้
เออสบายใจเนาะ